ครับผมและแล้วก็ มาถึงเวลาที่ผมนั้นจะต้อง เดินทางกลับไปสมุทรสาครแล้วครับผม วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปนะฮะ สรุปของรอบการมาดูแลสวนนะครับสวนลุงเฉลิมนะครับผมในรอบเดือนพฤศจิกายนนะครับ เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับผมมาครับมาติดตามดูกันเลยครับผมโอเคครับซึ่งภารกิจแรกเลยนะฮะภารกิจแรกเลยก็ พ่อผมกับพ่อตานะครับก็มาช่วยกันตัดหญ้านะครับโหกว่าจะตัดเสร็จก็ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะฮะ นี่ครับผมพอตัดแล้วนะครับ พื้นที่เราก็โล่งฮะก็เหลือแต่เพียงต้นไม้นะครับ ก็ยังเหลือการ ที่เรานั้นจะต้องซ่อมท่อน้ำครับ ท่อหยดน้ำที่เราต่อไว้ตามจุดนะครับผม เพราะว่าการตัดหญ้านั้นก็ต้องมีการขยับเขยื้อนแล้วก็บางทีนะฮะเครื่องตัดหญ้าก็จะไปโดนนะฮะให้ท่อเขาแตกได้นะครับผม แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งนะครับที่ผมมาดำเนินการก็คือการนะฮะเพิ่มนะฮะ ธาตุอาหารให้กับต้นไม้ครับก็นำมูลวัวมูลควายนะครับผม เราเอามาใส่นะฮะที่โคนต้นไม้นะครับแล้วก็ ผมเอานี่ฮะเม็ดขาวๆเนี่ยก็คือ เม็ดเกลือนะครับเกลือสมุทรจากสมุทรสาครนะฮะ เราก็เอามาใส่นะครับผม เพิ่มแร่ธาตุนะฮะให้กับต้นไม้นะครับนี่ครับนี่คือต้นปาล์มนะครับเขาก็ เริ่มมีการเจริญเติบโตได้ดีแล้วครับเพราะว่ารอบนี้ การใส่ปุ๋ยฮะผมใส่อย่างเต็มที่ครับ ไม่มีกั๊กนะผมสั่งเข้ามา160กระสอบนะฮะ แล้วก็เอามาใส่นะฮะให้หมดเลยนะครับ เนี่ยเรามาใส่ที่โคนต้นฮะต้นปาล์มฮะแล้วก็ใส่นะฮะเป็นปุ๋ยคอกไว้นะครับผม แล้วก็ นี่จะเป็นโซนของต้นหมากครับที่เราเอามาซ่อมไว้ครับผมแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลยครับ ใส่ให้เลยรอบนี้นะฮะนี่ฮะต้นฝรั่ง ชอบนั้นมาขาดน้ำฮะก็ยังไม่ตายนะครับยังแข็งแกร่งอยู่ในรอบนี้เรา ก็ใส่นะครับปุ๋ยคอกให้ทั่วถึงอย่างเต็มที่เลยครับผมนี่ฮะต้นพริกไทยครับ รอบนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกให้แล้วครับผมนี่ฮะ บนถนนนะครับนะฮะบนถนนก็ตัดหญ้า ดูเรียบร้อยแล้วครับผม ก็บนถนนนั้นก็ดูต้นไม้นะฮะ ทำให้เรานั้นมีความสดชื่นขึ้นมาได้บ้างครับนี่ฮะต้นหมาก เนี่ยต้นหมากเขาก็เริ่มยืนต้นได้ครับจากที่ต้นเล็กๆครับผมที่เราเอามาปลูกไว้ครับตอนนี้เขาเริ่มต้นใหญ่ละ ก็จะมีต้นฝรั่งของเป่าสือครับผม ก็ยังยืนต้นได้อยู่รอบนี้เราใส่ปุ๋ยให้ครับแล้วก็ เดี๋ยวเมื่อคืนก่อนนู้นนะฮะผม เอาปุ๋ยหมักก็ฉีดไว้ละฉีดที่ใบครับบำรุงใบไปละให้เขาได้รับสารอาหารทางใบเรียบร้อยครับผม ต้นกล้วยก็เริ่มยืนต้นได้ครับนี่ฮะต้น บริเวณถนนเนี่ยดู เป็นแหล่งเป็นแนวครับฝั่งนี้ครับ ต้นไม้ครับผมมองว่าฝั่งนี้ดินน่าจะขาดสารอาหารเยอะนะครับรอบนี้เราก็จัดหนักเลยนะฮะ ใส่ปุ๋ยคอกครับผม ใส่ให้ทั่วบริเวณเลยครับผม ผมเอาต้นทานตะวันมาปลูกฮะ เดี๋ยวพาไปต้นทานตะวันก่อนนะ ทดลองมาปลูกไว้ครับผม นี่ มันบ่งบอกถึงอะไรบ้างครับนี่ทานตะวันนะฮะ นี่ทานตะวันกลายเป็นทานตะวันจิ๋วนะครับผม นี่ครับผมต้นทานตะวันฮะเขาขึ้นนะครับผมแล้วก็โตมาออกดอกครับ แต่ที่มันแคระมันแกนเนี้ยมันบ่งบอกถึงว่าดินตรงนี้ยังขาดสารอาหารนะฮะ ที่จำเป็นอยู่นะครับ ที่จำเป็นต่อต้นไม้อยู่นะครับผมรอบนี้เราก็ สังเกตนะผมใส่ปุ๋ยคอกให้ทั่วบริเวณเลยครับผมซึ่งปุ๋ยคอกนั้นทำไมถึงไม่หมักก่อนนะฮะเพราะผมมั่นใจว่าในโซนบริเวณนี้เดี๋ยวผมมาขุดดูแล้วครับมันมี ตัวช่วยนะครับผม ตัวช่วยในการย่อยสลายนะฮะ ย่อยสลายมูลสัตว์เนี่ยให้กลับมาเป็น สารอาหารกับต้นไม้ได้ก็คือที่มาช่วยนั่นก็คือ
ตัว
ไส้เดือนนั่นเองนะครับผม บริเวณนี้ไส้เดือนเยอะมากครับ ขุดลึกลงไปยังไงก็เจอครับผมทุกจุดเลยนะฮะ ผมก็เลยให้เขาเรียกว่าให้รางวัลเขาหน่อยนะฮะตอบแทนให้เขาหน่อยครับก็เลยเอา ตัวของมูลสัตว์นะฮะมูลวัวมูลควายเนี่ยมาใส่ไว้ครับผม ให้ทั่วบริเวณเลยให้เขานั้นได้ขึ้นมากินนะครับตัวไส้เดือนนั้นก็ เขาเป็นตัวช่วยสำหรับนะฮะการปลูกต้นไม้ที่ดีมากครับผม เขาช่วยนะฮะชอนชัยบริเวณใต้ดินขึ้นมาผิวดินนะครับผมเหมือนกันทำให้ดินนะฮะ เกิดการร่วนซุยนะครับผมมีช่องว่างครับผมนี่ฮะ ดินที่ผมขุดไส้เดือนเมื่อวานนี้ครับนี่ ถ้าสังเกตดีๆครับนี่จะเป็นเนี้ยพุนมาเลยครับผม ดินที่พุนอย่างนี้นะครับเป็นดินที่มีไส้เดือนอยู่ซึ่ง เป็นผลดีมากกับต้นไม้นะครับผม การที่เขาขึ้นมานะฮะกินนะฮะ มูลสัตว์ที่เราให้ไว้หรือเศษหญ้านะครับที่เราตัดออกมาไว้เนี่ย แล้วเขาก็ย่อยสลายมาครับ มูลของไส้เดือนนั้นเป็นเรียกว่าสารอาหารนะครับ ที่ดีมากเลยครับผมต้นไม้สามารถดูดซึมแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ในช่องว่างที่เขาเจาะไว้เนี่ยฮะค่อนข้างจะดี เป็นผลดีกับต้นไม้ก็คือ เวลาที่เรารดน้ำไปครับผมน้ำก็จะไหลลงไปตามรูนี่ฮะเนี่ย รูของไส้เดือนลงไป สู่นะฮะใต้ผิวดินนะครับ ต้นไม้ครับที่มีรากอยู่ก็ได้รับน้ำนะครับอย่างทั่วถึงนะครับและข้อดีก็คือถ้าน้ำเข้าไปได้นะครับ ก็จะมีช่องอากาศนะอากาศข้างบนสามารถ เข้าไปได้นะฮะ ผิวดินได้ตาม รูของไส้เดือนนะครับผมซึ่งก็ทำให้ข้างล่างนั้นนะครับรากของต้นไม้ก็ได้มีอากาศถ่ายเทครับหายใจได้นะครับต้นไม้ก็ยืนต้นได้ดีนะครับผมนี่ฮะคือข้อดีของการมีไส้เดือนครับผมผมก็พยายามจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ เราพยายามจะไม่ใช้สารเคมีเพื่อให้คงอยู่ไว้ของตัวของไส้เดือนนะครับผม นะช่วงนี้ เดี๋ยวก็เหลือการมาดูแลต่อเดี๋ยวพ่อผมอยู่ต่อครับเดี๋ยวมาไล่ระบบท่อน้ำตามจุดต่างๆของต้นไม้นะครับผมและมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่มาทำไว้ก็คือผมมาเนี่ยฮะ กอผักบุ้งต่างๆที่อยู่ในร่องน้ำครับผม ก็ มาถากนะครับแล้วก็เอาขึ้นมานะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อให้นะฮะ ให้ต้นดอกบัวครับผมให้เขาเนี่ยกระจายไปทั่วเลยครับ กระจายไปทั่วเลยเขาก็เริ่มนะฮะ กระจายได้ดีแล้วฮะโตเร็วมากครับผมนี่ฮะออกดอกออกฝักนะฮะ กิ่งก้านสาขานะครับผม ใบเบอร์นี่ขยายครับรากเหง้าไปถึงนู่นแล้วครับผม รากเหง้าขยายมากนะครับ เราก็จะได้มีดอกบัวนี้เอาไว้สำหรับไหว้พระนะครับผมเนี่ยที่ตั้งใจไว้นะครับ นี่ต้นบัวเรานะฮะแต่กิ่งก้านสาขานะครับเป็นบัวหลวงสีขาวนะครับผมออกดอกสวยมากเลยครับผม ช่วงนี้ดอกบัวบานนะมาดูบัวบานเนี่ย ก็ดูแล้วเห็นแล้วเราก็ทำให้เราเนี่ยสดชื่นนะฮะ สิ่งที่เรานั้นได้ทำไว้นะครับผมได้คิดไว้มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างตามอย่างที่เรานะฮะจินตนาการไว้แล้วครับผมนี่ ครับอย่างที่บอกไว้ครับต้นหมากฮะ เราเอาต้นเล็กๆมาปลูกไว้นะครับอย่างนี้ พอผ่านไปเวลาปีกว่าครับนี่นะฮะ เขายืนต้นได้ครับผมสูงนะฮะแล้วพอกับผมละนี่ ต้นเขาสูงนี่สูงเกินผมแล้วด้วยเนี่ยนะครับผมจากต้นเล็กๆครับผม แทบจะมองไม่เห็นเลยครับหญ้าปิดหมดฮะ เราก็ทำนุบำรุงนะฮะต้นไม้นะครับ ทำให้เขายืนต้นได้นะครับผม ก็ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกดีครับ รู้สึกดีเลยทีเดียวนะฮะที่ได้เห็นต้นไม้ของเรานั้นเติบโตนะครับผมนี่ ต้นฝรั่งของปอซื้อครับรอดอยู่นะครับนี่ ยังรอดอยู่เลยครับผมนี่ฮะบริเวณ บนถนนนะครับ ก็มีเอามะพร้าวครับมะพร้าวกะทินะฮะมาปลูกแซมนะฮะบริเวณขอบริมตลิ่งนะครับของร่องน้ำนะฮะ ก็อยากจะให้เขาเติบโตแล้วก็ยึดหน้าผิวดินไว้เพราะว่าดินเนี่ยโดนน้ำซอกครับผม โดนน้ำซอกค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยว ก็มีโปรแกรมนะฮะที่เราจะมาปรับปรุงกันใหม่นะครับผมนี่ต้นมะพร้าวฮะ มาปลูกไว้ครับนี่ต้นปาล์มฮะเราก็ใส่เนี่ยโคนต้นฮะ เราใส่ปุ๋ยแบบไม่มีกั๊กเลยครับผมให้เขาได้ซึมซับสารอาหารอย่างเต็มที่เลยครับผมต้นนี้ใบออกเหลืองๆหน่อยนะฮะอาจจะขาดสารอาหารนิดนึงนะฮะแล้วก็ มาปรับปรุงครับผมมีการฉีดปุ๋ยทั้งใบเรียบร้อยแล้วครับผม ฉีดปุ๋ยทั้งใบให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม บริเวณบนถนนนะฮะอันนี้ กิ่งฝรั่งกิมจูนะครับผม ยังรอดอยู่ครับก็เดี๋ยวทำระบบน้ำให้เขานะฮะเพราะว่า เราใส่ปุ๋ยคอกให้เขาแล้ว ก็คิดว่าน่าจะมีสารอาหารนะฮะเพียงพอต่อการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้นะครับผม เรามาดูกันครับ นี่มาบริเวณท้ายแปลงนะครับเราเดินมาถึง สุดถนนนะฮะท้ายแปลงแล้วนะครับ วันนี้อากาศนะฮะร้อนครับกลางคืนก็หนาวกลางวันร้อนมากนะครับช่วงเมื่อวานนี้เหมือนจะเป็นลมฮะ ขนนะฮะขนพวกกระสอบ มูลวัวมูลควายนะครับผมเอามาใส่ต้นไม้ครับร้อนแต่ว่ายังฝืน พอฝืนปุ๊บไม่ไหวครับต้องไปสลบ นอนอยู่กับหมาเลยครับที่บ้านนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูตรง บริเวณนะฮะกลางแปลงนะครับพอผมก็ ตัดหญ้าวันนี้เป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ กลางแปลงครับวิวของเรานะฮะปลายสวนนะฮะถ้าอยู่ที่ปลายสวนเราก็จะเห็นวิวเป็นภูเขานะครับผม ข้างหน้าเลยนะครับไม่มีอะไรมาขวางกั้นเลยนะฮะ ก็รู้สึกดีฮะอยู่ปลายสวนแล้วก็เห็นวิวภูเขาครับชัดเจนมากนะฮะ เมื่อคืนผมเห็นนะฮะ ดวงจันทร์นะครับค่อยๆขึ้นมาครับผม ขึ้นขึ้นขึ้นมาโผล่เขานะครับ ยอดภูเขาแล้วขึ้นไปข้างบนนะ เหมือนพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับเมื่อคืนนี้สวยมากครับผม เรามาดูต่อครับอันนี้มะพร้าวแล้วก็เอาเกลือมาโรยนะครับผมเลยกลางแปลงครับไม้ป่าครับผม นี่ไม้ป่าของเรา นะฮะอย่างรอบที่แล้วที่ ของรอบเดือนกันยานั้นนะครับเจอน้ำขังเนี่ยใบเขาร่วงครับตอนนี้ระดับความชื้นในดินเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้ว ตัวเขาเองเนี่ยก็เริ่มนะฮะเริ่มยืนต้นนะฮะนี่ สูงกว่าผมไหมครับผมเนี่ย สูงมากครับแล้วก็เริ่มแตกยอดแตกใบขึ้นมาแล้วก็ มีศัตรูนี่นะฮะแมลงมากินใบครับก็ไม่เป็นไรไม้ป่าเขา ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ฮะสำหรับไม้ป่าฮะถ้ามีแมลงมากินใบนะครับผม ต้นยางนานะครับนี่เขายืนต้นได้แล้วครับผมอายุประมาณ8 เดือนได้มั้งฮะ8 เดือนน่าจะได้เนี่ยยางนานะครับผมยืนต้นได้แล้วนะครับ ยางนา นี่เลยนะครับดูต่อครับผม บริเวณขอบร่องน้ำก็ เอาต้นดอกแคมาปลูกไว้ครับเขาก็รอดนะฮะยืนต้นได้นะครับก็เอามะพร้าวมาซ่อมนะฮะในส่วนที่ ต้นไหนที่โดนน้ำขังแล้วก็รากเน่าตายไปนะครับนี่ ดอกแคเรายืนต้นได้ครับหมดห่วงนะฮะ แต่ก็มีแมลงมากินใบเหมือนกันนะครับก็ ถอยทีถอยใส่ครับแมลง <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาเหมือนกันฮะก็ มากินก็กินไป ดูแลได้ก็ตามกำลังก่อนครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับแล้วเวลาเรามีน้อยครับนี่ฮะ ต้นดอกแคครับผมออกดอกแล้วฮะต้นขึ้นเอง เอาละครับผมเราก็มา ดูกันบริเวณบ่อน้ำของเราบ้างดีกว่าครับผมก็น้องปลาก็เติบโตได้ดีครับแล้วก็ผม อันนี้ฮะเห็นขาวๆเนี่ยคือเอา ปูนขาวนะครับผมมา หว่านให้รอบๆบ่อเลยครับเพื่อปรับสภาพน้ำนิดนึงครับเพราะว่าน้ำดูค่อนข้างจะขุ่นครับ ก็มีการเติมน้ำนะครับเพราะว่า ช่วงหน้าแล้งเนี่ย ต้องเติมน้ำเลี้ยงไว้ให้มันเพียงพอนะครับต่อการระเหยแล้วก็การนำไปใช้ครับ ถ้าเราไม่เติมน้ำลงบ่อเนี่ยเดี๋ยวน้ำยุบลงไปเดี๋ยวระดับน้ำมันจะไม่ทันนะครับผม ในขอบบ่อแล้วก็ปลูกต้นมะพร้าวไว้ครับรอบนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยนะฮะโรยเกลือกันอย่างเต็มที่เลยนะฮะ ต้นผักเลี้ยงนะครับผมยังไม่ตายครับ ยังพอได้รอดอยู่ฮะมะพร้าวต้นนี้น่าจะหายห่วงไปได้แล้วนะฮะเขาก็ยืนต้นได้นะครับผม ไปครับเรามาดูกันนะฮะ ในตัวของต้นหูกระจงครับตอนนั้นแค่แกนเพราะโดนเขาเรียกว่าแมงอีนูนนะฮะ แมงอีนูนมากินนะครับผม นะแต่ตอนนี้รอดแล้วครับผมนี่เมื่อคืนก่อนนู้นมาฉีด น้ำหมักให้ครับนี่แตกยอดขึ้นมาเดี๋ยวอยากให้เขาสูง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 เลยแล้วก็แผ่ขยายมาเป็นร่มเงาให้เรานะครับผม อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ ไปดูขอบบ่อครับผมต้นไผ่ ไม่ต้องรดน้ำครับผม เขายืนต้นตัวเองได้ครับ หากินเองได้นะฮะ มะพร้าวนะฮะก็ใส่ปุ๋ยก็ยังไม่มียั้งเลยนะครับปุ๋ยหมักที่เราใส่ไว้ อย่างเต็มที่นะฮะ รอบนี้เอาให้อิ่มนะครับเอาให้เพียงพอเลยครับผมเพราะว่านะฮะ ต้นไม้ก็เหมือนคนนะฮะเด็กๆเราอาจจะกินอาหารน้อยครับ พอตอนเล็กๆเนี่ยเราอาจจะให้อาหารเขาน้อยๆเขาก็ดูแบบ โตขึ้นมาหน่อยนะฮะแต่พอเขาเริ่มยืนต้นได้สักนิดนึงฮะ นะฮะดูแกนๆไปเพราะว่า สารอาหารไม่พอนะครับที่จะไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบครับผมรอบนี้เราก็เลยจัดหนักกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับบริเวณนี้นะครับผม บริเวณนี้นะฮะที่เคยปล่อยเป็นกุ้งก้ามกรามไว้ครับผม แล้วผมไปดักไว้อยู่ตรงหัวบ่อตรงนู้นนะฮะ รอบนี้เราดักขึ้นมานะครับตั้งใจจะดักกุ้งฝอยแหละ แต่กลับได้กุ้งก้ามกรามขึ้นมา2ตัวครับเขาก็ โตขึ้นมาครับผมก็ปล่อยลงไปครับยังตัวใหญ่ไม่เท่าไหร่ เราปล่อยเขาไปก่อนนะครับผม แล้วแต่น้ำในบ่อของรอบเดือนนี้ครับยังเป็นที่ ไว้วางใจได้ครับยังไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่า น้ำนั้นก็อยู่ในปริมาณที่ 80-90% ครับที่เราจุเขาไว้นะครับ ยังสามารถนำไปใช้นะฮะรดน้ำต้นไม้ต่อได้นะครับผม นี่อันนี้จะเป็นเพิงพักนะครับ หลบร่มหลบร้อนฮะของพ่อผมฮะที่มาตัดหญ้าครับผม โซนนี้จะเป็นป่ากล้วยครับผม ต้นกล้วยเขาเป็นสิ่งมหัศจรรย์เหมือนกันนะฮะผมก็น่าทึ่งนะฮะไม่คิดว่า ต้นเขาเองนะครับผม ต้นกล้วยเขาเองนะฮะตอนที่โดนน้ำท่วมฮะ โดนน้ำท่วมนี่มันแคละมากนะครับแกนมากเลยนะครับ แต่พอน้ำเริ่มระเหยออกไปครับเนี่ยแห้งแล้วดินก่อนหน้านี้แฉะชุ่มไปด้วยน้ำฮะของรอบเดือนกันยา นี่ พอเขา น้ำแห้งไปแล้วดูต้นฮะ ต้นเขาแค่แคละอย่างนี้นะครับผมนี่ แต่เขาก็ยังสามารถออกลูกออกปีออกเครือมาได้ครับ พอผมตัดไปแล้วนะฮะถ้ายังไม่ตัดเนี่ยจะให้ดูลูกครับลูกใหญ่มากครับ เขาเก่งมากครับเขาสามารถที่จะ ยืนต้นรอดได้แล้วก็ดูแลลูกเขาได้ฮะ ลูกกล้วยได้ฮะโหเป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่ปลูกง่ายครับผมเป็นที่นิยมฮะถ้าใครทำสวนก็ต้องปลูกกล้วยนะครับผม ฝั่งขอบร่องน้ำฝั่งนู้นนะครับผมที่ติดกับ คลองระบายน้ำนะฮะ ปลูกมะพร้าวไว้ครับผมรอบนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกไว้ฮะรอบๆโคนต้นเลยครับผม นี่ต้นพยุงครับใหญ่แล้วครับนี่ อย่างต้นนี้ครับนี่ต้นพยุง นี่เราเข้ามาเนี่ยเราหลบร่มเงาเขาได้แล้วตรงนี้เป็นเงาร่มบังแดดให้เราได้แล้วนี่จากที่เราปลูกต้นเล็กๆครับผม ขึ้นมานะฮะต้นใหญ่ละนะครับผม นี่ต้นขอบนี่หว่า ขอบนี้ฮะใหญ่นะฮะนี่ แผ่กิ่งก้านออกมาแล้วครับนี่ต้นนี้ เนี่ยเป็นร่มเงาได้แล้วครับผม ก็ในอนาคตนะฮะที่คิดไว้ครับพอ ต้นพยุงหรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยใหญ่แล้วบริเวณโคนต้นเนี่ยครับผมจะเอา อะไรนะเชื้อเห็ดนะฮะมาลองโรยเนี่ย ใส่ดูบริเวณโคนต้นนะครับ ดูซิว่าเราจะได้มีโอกาสได้กินเห็ดบ้างหรือเปล่านะครับผมเราตั้งใจที่จะมาดูแลสวนของเรานะฮะใน ให้ได้ทุกเดือนนะครับผม อย่างเดือนหน้าก็หญ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่า ฝนไม่ตกแล้วก็ยังปล่อยไว้ได้อยู่นะครับแต่ก็ยังมีภารกิจที่ผมติดค้างอยู่ก็คือการ ไล่ฉีดปุ๋ยน้ำหมักฮะยังฉีดได้ไม่ทั่วถึงครับเดี๋ยวเราต้องกลับก่อนนะฮะ ก็บนระบบ การเติมน้ำแท้งน้ำผมลองเช็คเมื่อเช้าดูครับผมว่าปั๊มน้ำถ้าน้ำเต็มแท้งนะฮะที่เราตั้งลูกลอยไว้เนี่ยเขาตัดต่อไหมเขาก็ตัดต่อดีนะครับผมก็เลยปิดวาล์วไว้นะฮะกักน้ำไว้แท้งก่อน เอาไว้วันที่พ่อผม เช็คระบบท่อน้ำ ก็เดี๋ยวค่อยเปิดวาล์วดูนะครับว่าท่อน้ำไหน มีแตกไม่รั่วไหนแล้วเราก็แก้ไขกันไปนะครับ โอเคครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็น โซนของต้นมะม่วงครับ มะม่วงก็เป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่ผมว่าเขาสู้ทั้งแล้งนะครับ สู้ทั้งแล้งแล้วก็สู้ทั้งช่วงหน้าน้ำนะช่วงที่น้ำขังเนี่ย ก็ไม่เกิดผลกระทบอะไรเขาก็ยืนต้นได้ดีไม่ตายนะครับ ก็มีการยืนต้นขึ้นมาจากเดิมพอสมควรเหมือนกันนะครับผมอีกพันไม้ที่เรา รู้สึกผิดหวังนิดนึงฮะก็คือต้นกระท่อม สภาพดินแล้วก็สภาพ เรียกว่าสารอาหารที่เราใส่ไว้เนี่ยดูแล้วจะ ไม่เหมาะสมนะฮะแล้วก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ต้นกระท่อมนั้นยืนต้นได้ครับ แต่จะว่า เขาไม่ได้สัก 100% นะฮะนี่ฮะดูต้นนี้ บางต้นเขาก็รอดฮะรอด บางต้นก็รอดขึ้นมานะครับนี่ ก็ยืนต้นแก่งกิ่งก้านสาขาได้ครับแต่แมลงเยอะมากครับผมไม่รู้ว่ามัน มากินใบแล้วมันไม่ขมมั้ง แหว่งเนี่ย แบบการ ทำสวนนะครับผมทำแปลงเกษตรนะฮะ เรากำลัง เขาเรียกว่าสวนกระแสครับบริเวณรอบๆเราจะเป็น แปลงนาข้าวซะหมดเลยนะครับไม่มีใครคิดจะมาทำอย่างนี้นะฮะ ใครๆเห็นก็หาว่าบ้าครับผม ทำอย่างนี้ทำไมให้เสียที่นะครับ ก็ไม่รู้เลยก็ทำไปแล้ว <laughs> ทำไปแล้วทำยังไงได้ครับทำแล้วก็ต้องต่อ สานต่อนะฮะให้มันจบสิ้นนะฮะ โอเคสำหรับเดือนนี้นะครับผมต้องเดินทางกลับแล้ว ยังไงนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ยิ่งดีใหญ่เลยนะฮะ ติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับ ที่ช่องสวนลุงเฉลิมแล้วก็ที่ช่องคิดให้ออกนอกกะลานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไปด้วยนะครับ ต้องเดินทางกลับแล้วครับผมบ๊ายบายครับเอาไว้ มาเจอกันเดือนหน้านะครับสวัสดีครับผม